ไปไหนอ่ะฮะได้ ทับปลาแล้ว ทางไหนทางไหนทางไหน เอ๋ สวัสดีค่ะ แสนดีสวัสดีค่ะอุ้ย <laughs> มืดจัง กล้องแม่มัวแน่เลย พึบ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  วันนี้มันครึ้มมากค่ะ กินแตงโมไหมคะ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวาน รับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลามาไม้ แตงโมจินตลามาไม้ <laughs> ผ่าดูข้างในเนื้อแดงจังหวะ จังหวะ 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 <laughs> ราคาไม่แพง วันนี้มาขายราคาไม่แพง จังหวะ ใช่ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ไปไหนจะไปไหนคะ จะถอยหลังไปไหนคะ จะถอยหลังไปไหนล่ะคะนะฮะ ปลาอยู่ไหนลูก ปลา ปลาอยู่ไหน อ๋อปลาอยู่ในน้ำเหรอคะ ปลาอยู่ในน้ำเหรอคะ สวัสดีวันเสาร์วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมคะ <coughs> แสนดีสวัสดีค่ะหนูคือความสุขค่ะ แสนดีบอกดีใจที่หนูเป็นความสุขให้กับพี่ๆ <laughs> กระโปรง ชุดนี้นี่ นักก้อยซื้อให้นะเนี่ยโอ้ มันโป๊โป๊จังเลยค่ะมองมุมเนี้ย สวัสดีค่ะ เอ้ยไปไหนล่ะไปไหนล่ะ หืม จะไปไหนล่ะอุ้ยป้ามาแล้ว ป้ามาแล้ว เอ้ย อุ้ย ไอหัว มันเลยนั่นน่ะดังโป๊กเลยน่ะ <laughs> เอาแล้วจุกนี้มันทำไมเป็นอย่างนี้ลูก <laughs> ตาเอ๋ ตาเอ๋
เดี๋ยววันนี้จะมีเมนูพิเศษให้กิน
เมนูอะไรคะ
นี่ไงคะนี่ไงเก็บยอด
ยอดอะไรอะป้าพาน
ขนุน
เหรอ
ยอดบักมี่
กินได้ด้วยเหรอ
อ้าว
<laughs>
ทอดกรอบก็อร่อย
เนี่ยมาเป็นคุณบังออนเลยคุณบังออนเอาใบตองมาทอด
ไม่ แต่นี่ พี่จะพากินแบบดิบๆพี่จะตำเมี่ยง
นะเราต้องโรยอะไรไหม
ไม่ใช่พี่จะตำเมี่ยงแล้วพาเอานี่กิน
อ๋อ
จะมียอดกระถินด้วยแต่กระถินไม่มีอะดิ ไม่ใช่ฝักกระถินอ่อน ต้องไปหาก่อนไปสืบเสาะก่อน
สวัสดี
นี่ของเปาสีชมพูไปพี่เอาหลอดสีเขียว
<laughs> โอเค คนละถังใช่ไหม
คนละข้าง เดี๋ยวนี้แช่น้ำยางร่วงลงเสื้อ แช่น้ำ
ยำยำยำ
เดี๋ยวจะพากินเมนู
เราจะกินใบขนุนกันนะคะ
อร่อยอร่อย ใบบักมี่
บักขนุนใบบักมี่ ป้าพานจะทำใบบักมี่ให้กิน
ตำเมี่ยง ตำเมี่ยง
<laughs>
อร่อย
นี่ พอมาที่นี่เราก็ต้องกินผักกินใบไม้ ฮะ เอออ้าวเอ็นอีกแล้วก็โป๊กอะสิลูก เข้ามาข้างในได้ไหมคะ มันเล็กไปแล้วใช่ไหมสำหรับหนูอ่ะ มันเล็กไปแล้ว แน่แน่ <laughs> หัวมันก็โป๊กกันดิใช่ไหมโอ้ย ปลาอะไรคะไหนบอกพี่ๆซิมันคือปลาอะไรคะ โหปลานีโม่ใช่ไหมนีโม่ใช่ไหม นีโม่ ใช่ไหมคะ ทักทายค่ะ ทุจ้ายังทุจ้า จ้าจ้ายัง ทุจ้า ทุจ้าจ้าทุจ้าจ้า แสนดีทุจ้ายังคะ แสนดีทุจ้าไปแล้วนะ เออใช่แม่กลัวหัวเจ็บไง ทุจ้า ทุจ้าจ้า ทุจ้าจ้า เฮ้ย เสียงอะไรดังก๊อบเลย อ๋อแบ่งเหรอคะ แบ่งกินปลาเหรอคะลูก จื้อจ้าจ้า จื้อจ้าจ้า จื้อจ้า วันนี้ครึ้มมากค่ะเหมือนฝนจะตกเลย <laughs> อันนี้ป้ามัดค่ะ อันนี้ป้ามัดให้แต่เช้าแล้ว แสนดีอาบน้ำตอนเช้า <coughs> เฮ้ยยะ ดิงดิง ไหน อาบน้ำแล้วสบายตัวสระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บให้มันกลมๆปากหอมหน้าดมพอหนูแปรงฟัน อะดิวดิววาย
คุณเลิกไปไหนอะคะ
อ่ะอาบน้ำค่ะ
อ๋อ
ดิวดิวดิวอุ้ย ดิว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 
เดี๋ยวแม่จะพาเปิดทางอีสาน
อะดิวดิวดิว <laughs> แล้วต้องเนื้อสัตว์อะไรอะพี่พาน
นี่
ฮะ กินกับอะไรอะเมี่ยงคืออะไร
ไม่มีเมี่ยงไม่มีเนื้อสัตว์มีแต่น้ำปลาร้า
อ๋อ
ที่ ตำข่าตะไคร้
เออ
แล้วก็กินกับผักใบนี้ เขาเรียกเมี่ยงอีสาน
อืม
ก็จะมียอดกระถินยอด กระถิน ฝักกระถิน
อืม
แล้วก็ ยอดมะยมอ่ะแต่เราไม่มี
บ้านแม่มีไงให้แม่เอามาไหม
แม่คุณมายัง
นั่นคุณบอกน่าจะออกมาแล้วแหละ9 โมง
เหรอไม่ทันแล้ว เดี๋ยวตามให้กินเนี่ยเดี๋ยวแม่คุณได้เปิดหน้าด้วย
อ่ะ อ่ะมามามา
เปิดพิสดาร ระวังหัวโป๊กนะคะ
ใช่
คุณจะกิ้งอย่างนั้นน่ะระวังนะ
ตัว ตัวเลยแล้วอ่ะ เราต้องซื้อให้มันกว้างกว่านี้เนาะ ใช่ไหม
กิ้งอย่างนั้นน่ะคุณอะหัวโป๊กนะคะ
<laughs>
มา
อันนี้ทำเป็นไอ แกล้งไอ
ลองหัวโป๊ก
ดิวดิวดิวอ่ะดิวดิวดิวไปหาป้าเหรอ อุ้ยเอาออกแล้ว
เดี๋ยวนี้เราจะออก ทุกวันก็คานถอยหลังออก
<laughs> ความสามารถพิเศษนะคานถอยหลัง
คานถอยหลังไม่ไปหน้าค่ะ
<laughs>
เนี่ยถอยหลังออกอย่างเดียว
รุ่นใหม่เขาไม่เดินหน้าแล้วเขาถอยหลังอ่ะ
มันเย็นมืออะค่ะตีมือ มันเย็นเย็นใช่ไหม
ดิวดิวดิว
แต่ดีเย็นเย็น แต่ดีเย็นเย็นเหรอคะ
ดิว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 
แก้มป่องใครแก้มป่องคะ ใครแก้มป่องคะเอาลิ้นออกมาทำไมอ่ะ
อุ้ยเลยใส่เลย
โอ้ยเลย เลยพักเลย มันอิ่มอะคะ
บ้านเรามีอะไรบ้านเรามีตุ๊กแกไหมบ้านเรามีตักตักตัก
อยากผีเสื้อ
ตักแก บ้านเรามีตัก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 แก มีไหมคะ บ้านเรามีตักแกไหมลูก ตัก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 แก ตัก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 แก ตั ปัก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 แก่
เดี๋ยวป้าไปดูเมี่ยงก่อน
เมียงตอนเช้าเลยใช่ไหมพี่พันธุ์
นี่ไงจะตำเลยนี่
ตอนบ่ายว่าจะไปกินร้านเดิมอ่ะร้านส้มตำอ่ะ
อ๋อไปกินที่ร้านใช่ไหม
ไม่ซื้อมากินนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่อ่อมมากินด้วยพี่สอน
มันเยอะไปบอกเขาด้วย
<laughs> บอกให้น้อยๆหน่อย
แต่เขาตำไม่อร่อยหรอกกับส้มตำ
<laughs> นะ ก็ได้หนูชอบไอ้ตำที่มันเป็นมะม่วงอ่ะ
ตำมะม่วงตำแบบอีสานมันใส่ข้าวคั่ว
ชอบอร่อยดีนะหนูชอบ
เดี๋ยววันนี้จะพาเปิดพิสดาร ไปแอบเก็บยอดขนุนเข้ามาไปตำเมี่ยงนี่ยอดขนุนใบขนุนไง
เออ มาจากไหน
ขนุนที่รักอ่ะ
โอ้บ้านข้างทาง
อ๋อ
อ๋อนึกว่านี่
ไม่ยอดอุ้ยของเราไม่งามเท่าเขาที่ใบเบลอเลย ที่ตำเมี่ยงก่อน
ตอนนี้ไปซื้อกาแฟกันไหม
นี่กาแฟมาแล้วเนี่ยของคุณเอิร์ธแก้วหนึ่ง
เขาซื้อตะกิวมาเนี่ย
อ๋อได้ อันนี้ให้แม่ดีกว่าเอ๊ะอร่อยเหมือนเดิมป่ะ
<laughs> ก็ แต่เปรียบเทียบร้านนั้นที่คุณเอิร์ธแวะที่ข้างทางอร่อยกว่า
แน่ไปเจอร้านใหม่
อ๋อ โอเค
ร้านนั้นน่ะอร่อยกว่า
คราวที่แล้วใช่ไหม
ร้านนั้นน่ะอยากให้
ไลฟ์อยู่นะ
นะ
ไลฟ์อยู่นะ เธอเสียใจ
เปาไม่ได้กินร้านนั้น
เออ เออ
ร้านที่อยู่
อุ้ย
ดีดี
ตรงโพพยา
อร่อยคนละแบบ
ไม่ตะกิวเขาไม่ดูหรอก
ไอ้เกี่ยวเขาแบบดั้งเดิม
ดังดึง
ไอ้นี่ร้านหนึ่งที่รักบอกว่าอยากไปถ่ายรูปอะตรงโพพยาที่วัดสวยๆวัดเก่า
อ๋ออ๋อวัดใช่ไหมอืมจำได้
มันจะมีรถจอดอยู่ข้างทาง
อืม เชือก เดี๋ยวเขาต้องซื้ออันนี้ใหม่
ทำไม
ให้มันใหญ่กว่าเดิม
อ๋อซื้อดิ
เออ
เอ๊ะอันนี้ได้มาจากไหน
อันนี้ทัดซื้อให้
อ๋อ
ร้านนั้นน่ะอร่อย
อืม
หวานมันให้คุณเอิร์ธลองร้านนั้น
ขากลับดีป่ะผ่านขากลับเราผ่าน
ใช่นั่นแหละ ให้คุณเอิร์ธลองกับพี่คนละแก้วแล้วคุณเออใช่ความมันความหวานแบบอร่อย
ไม่ใช่ไปครั้งนี้ไม่อร่อย
บ้า
<laughs>
เขาตวงเขาตวง
อ๋อตัว
เขาตวงแก้ว
I love I love
มานี่ มานี่เลย หืม
ไลฟ์นะ
มานี่เลย ไลฟ์แล้วไงไลฟ์แล้วไงเหรอ
มาแล้วพ่อต้องฟัดเบาๆนะ
ทำไมล่ะ ทำไมอ่ะ ไลฟ์แล้วฟัดแรงไม่ได้ไง
ได้
เออ
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวหัวปกเดี๋ยวหัวปก
มาเอาเลย อืมอืม
พรมน้องเหรออันนี้ยี่ห้อเนี่ยค่ะ นี่เลยตามนี้เลยนะ
ไม่ใช่ของวิกเตอร์กับกะทินะแต่มันก็ได้อยู่
ไหนที่รักยี่ห้อเมื่อกี้
ป้าป้าแอนมาม่า
ป้าป้า
แต่ดีเดี๋ยวหัวโขกลูก
ป้าป้ามาม่า and ป้าป้า มาม่าป้าป้า มาม่า and ป้าป้า
ซื้อกาแฟกันไหม
ซื้อที่ไหน
มันปวดไหม ฮะ อ่า
ไม่หรอก แฟนดีบอกไม่หรอก
งั้นเดี๋ยวพ่อมานะ ได้ไหม
หรือว่าเราจะไปกัน ไปด้วยก็ได้ ไปด้วยก็ได้แต่ไม่กินหรอก
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
<laughs> ไปด้วยก็ได้แต่ไม่กินหรอก
ไม่ต้องลงหรอกเพราะว่าเขาก่อสร้างอยู่แล้วฝุ่นเยอะ
ปัง <laughs> เอา
หรือไม่ก็อยู่กับป้า
ทำไมฮะ อ่ะฮะ
เขาก่อสร้างอยู่ที่ร้านเนี่ยฝุ่นเยอะ
ก็อยู่ในรถไง ทำไมลูกทำไมคะโอเคโอเค ไอ้เด้อ อะดิวดิวดิวอะดิวดิวดิวไม่มีอะไรหรอกอะดิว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 หน้าขมำนะทำท่านั้นน่ะหน้าขมำเลยแหละนะ
แอะทำเป็นไอแอะแอะ
อะดิวดิวดิวอะดิวดิวดิวไงลูกดิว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 คิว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  ดิวดิวดิว เฮ้ยมันมีตัววิกเตอร์อยู่ในนี้ด้วยเหรอโอ้วิกเตอร์เขาอยู่ในนี้นะเนี่ยคิดถึงวิกเตอร์ไหมเนี่ยวิกเตอร์ขาสั้นเนี่ยเห็นไหม วิกเตอร์ขาสั้นอยู่ตรงนี้นะ นี่วิกเตอร์ตัวยาวด้วยเห็นไหมอันนี้กะทินะ อันนี้วิกเตอร์อันนี้กะทิ ใช่ไหมเหมือนไหมคะ เหมือนไหม บอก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  บอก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  ใช่ไหมคะ บอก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  จ่องจุกหนูเป็นมดตัวน้อย มดตัวน้อยตัวนิดอ้าวมดตัวน้อยตัวนิดอ้าวมด มีฤทธิ์น่าดูยูฮูยูฮู ฉันเป็นมดขยัน ฉันเป็นมดขยัน <laughs> มา ไป เคี้ยวลิ้นอีกเคี้ยวลิ้น วายวาย ดิวดิวดิว ดิวดิวดิว ดิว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  เอ๊ะทำเป็นเมินเอาไว้
หัวโค้งหมดแล้ว
แผ่นดี ตัวเรายาว
แตกเลยนะลูกหัว
เมื่อกี้ก็ปกไปหนึ่งปก ค่อยๆลงไปแล้วก็ปก ปก
แตกแล้วพ่อบอกให้ ต้องไปเย็บกรุงเทพนะ
แอนตาซิน แอนตาซินจ่าย 500
หนูเย็บแถวนี้เนี่ย
แอนตาซินจ่าย
เอาไหม
เย็บแบบอันนี้ไงเย็บสดเลยไหมเย็บสด
เย็บลงมาสีประจันไหม เย็บลงมาสีประจันไหม
เย็บสด
ไปเย็บลงมาดอน ให้เลือก
เลือกที่ไหนดี
แต่ไปดอนมันไกลนะ หนูจะเริ่มหมดตัวนะ มันด่านช้างไหมเย็บแบบแม่ เอาไหม
จะไปไหน
โรงพยาบาลด่านช้างไหมลูก
มาเร็วมาใกล้ๆมาใกล้ๆมา1 2 3คุณพ่อถอยคุณพ่อถอยแสนดีนอนพ่อจับแสนดีนอนสิคุณพ่อจับแสนดี ง่วงเขาง่วงแล้วล่ะเดี๋ยวก็หลับ เพราะว่าตอนนี้มันเวลานอนของหนูค่ะ
อ้าว จะไปไหนเดี๋ยวเขาปากมันกระแทกหรอก
ฟันร่วงนะฟันร่วงนะ
ไปออกงานนี่ปากเป็น
1
ครุฑเลยนะเจอเลยนะ
17นี้แสนดีมีงานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะมาให้กำลังใจแสนดีกันได้นะ17มิถุนายนเซ็นทรัลเวิลด์1 2 3เอ๊ะ ชอบไหมชอบไหม มาแล้ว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  โอเคไหม ถึงแล้วถึงที่หมายละ3 4เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย ไปดีกว่าแสนดีจะไปซื้อกาแฟกับคุณพ่อก่อนนะคะ แสนดีไปซื้อกาแฟก่อนนะบ๊ายบายนะ ไปไหมคะ ไปไหมลูก ไปบ๊ายบายแสนดีบ๊ายบายไงลูกบ๊ายบายอย่างงี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายอย่างงี้ บ๊ายบาย จุ๊บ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  จุ๊บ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  เจอพรมอยากเล่นพรม แสนดีขาทุจ้ายังไงคะ ทุจ้ายังไงคะสองมือมา สองมือมาทำไง ทุจ้า ทุจ้า <laughs> อ่ะ <laughs> อยากเล่นพรมอันนี้ พรมอันนี้มันมีดีอะไรคะ เล่นแล้วมันสนุกใช่ไหมคะ อ่ะ ไม่ใช่จะไปเลยเปล่า โอเค โอเคไปด้วยไง เดี๋ยวก็หลับในรถ ไปแล้วนะสวัสดีไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดี บ๊ายบายก่อน ไม่สนใจไม่สนใจกันเลย บอยให้เล่น อี แสนดีอารมณ์ดี ดีบ้างเสียบ้าง <laughs> ปรับปนกันไป อันนั้นให้แม่เหรอ
อืม
โอเค
แค่ตู้เย็นเลย
โอ้ยป้าตำอะไรเสียงดังมากเลยอะ ป้าตำเมี่ยง ไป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 เที่ยวไหมไป แล้วนั่งเร็ว up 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 มา up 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 โอเค หนูง่วงละ บึมบึมบึมโอ้ เยอะแล้วเยอะแล้ว bye bye นะคะสวัสดี bye bye ค่ะไปแล้วค่ะ bye bye ค่ะ ไปแล้วค่ะ <laughs> อือเยอะไปเลย ไปเลย ดะเอ๋ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ